คลิปนี้ยาวเลื่อนผ่านได้เลยครับ แต่ถ้าอยากสุขภาพดีเรามาคุยกัน สมัยจบใหม่ๆผมน้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัม เมื่อ สอง ปีที่แล้ว น้ำหนักขึ้นไปถึง แปดสิบห้า กิโลกรัม เรียกว่าอ้วนไม่รู้ตัว ก่อนหน้านี้ก็ทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะ ไอ เอฟ ออกกำลังกาย วิ่ง เดิน ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน กินวีแกน แล้วก็พยายามกินน้อยลง แต่น้ำหนักก็ไม่ลดสักที และที่สำคัญก็ยังกินแอลกอฮอล์อยู่ แล้วก็กินไม่ไม่ถูกหลักโภชนาการ แล้วก็ไม่ได้ฟิตเนสด้วย พอดีลูกชายผมเป็นนักกีฬากอล์ฟ แล้วนักกีฬาก็ต้องเอ่อสร้างกล้ามเนื้อก็เลยเข้าฟิตเนส วันหนึ่งผมไปส่งลูกชายเข้าฟิตเนส ก็เลยตัดสินใจฟิตเนสด้วย ผมพยายามฟิตเนส สาม วันนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายแบบ cardio อีก สาม วัน แล้วก็พัก หนึ่ง วัน โดยส่วนใหญ่ก็จะพักวันอาทิตย์ ประมาณ หก เดือนหลังจากที่ได้ได้ได้เริ่มฟิตเนสจริงจัง ก็ก็เลยตัดสินใจไปเรียน Personal Trainer ของสถาบัน เอฟ ไอ ที นะครับ การไปเรียนครั้งนี้ทำให้ผมเข้าใจวิธีการฝึกที่ถูกต้อง เรื่องของการกิน สรีระร่างกาย เรื่องของระบบพลังงานต่างๆ การไปเรียนทำให้เข้าใจได้มากขึ้น แล้วเมื่อว่างๆผมก็จะมาคุยเรื่องการฝึกแบบ cardio กับการฝึกแบบ Muscle Training ให้ฟังอีกที ปัจจุบันผมอายุ ห้าสิบ จากน้ำหนักเมื่อ สอง ปีที่แล้ว แปดสิบห้า กิโล ตอนนี้เหลือ เจ็ดสิบ กิโลกรัม แบบสุขภาพดี แข็งแรง สามารถที่จะทำนู่นทำนี่ได้ สามารถที่จะวิ่งได้ เดินได้ นั่งได้ โดยที่ไม่ปวดหลัง ได้อย่างปกติ การที่ไปฟิตเนสทำให้เราเข้าใจว่าการฝึกกล้ามเนื้อเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ทุกท่านทราบไหมครับว่ากล้ามเนื้อของของเราเนี่ยจะลดลง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ทุกหนึ่งปี บางคนโชคดีก็อาจจะมีอัตราการลดของกล้ามเนื้อที่ลดลงหรือน้อยกว่าคนอื่น อาจจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่บางคนอาจจะโชคร้าย อาจจะมีเซลล์หรือกล้ามเนื้อที่ไม่ได้แข็งแรงเหมือนบางคนก็อาจจะลดลง สองเปอร์เซ็นต์ ทำไมผมถึงบอกว่ากล้ามเนื้อเป็นเรื่องสำคัญ เพราะถ้าเราสังเกตดูคนที่อายุมากๆ พ่อแม่เรารุ่นพ่อแม่เรารุ่นปู่ย่าเราเนี่ย บางคนตัวจะเล็กลง บางคนหลังค่อม ไม่ปกติไม่ balance เพราะสาเหตุหลักๆก็คือกล้ามเนื้อลดลง โดยเฉพาะอาการหรือโรคของกล้ามเนื้อฝ่อเนี่ยจะมีเยอะในผู้สูงอายุ การสร้างกล้ามเนื้อนอกจากจะไม่ได้ทำให้แค่รูปร่างดี ยังทำให้ การใช้ชีวิตปกติของคนสูงอายุดีขึ้นด้วย และที่สำคัญกล้ามเนื้อยังเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นเตาเผาในร่างกายเรา เมื่อก่อนตอนผมพยายามอดอาหาร ผมว่าหลายๆท่านก็เป็น เราพยายามอดอาหารเท่าไหร่ แต่ทำไมน้ำหนักเราไม่ลดลง ตัวเราไม่เล็กลง กับตัวบวมขึ้นเรื่อยๆ เพราะบางทีกล้ามเนื้อเราลดลง มันทำให้ระบบเผาผลาญของเราเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพ ก็เลยอยากจะชวนชวนทุกท่านนะครับ มาออกกำลังกาย จริงๆการออกกำลังกายแบบทั้ง cardio และการออกกำลังกายแบบสร้างกล้ามเนื้อเนี่ย ดีทั้งคู่ ควรจะทำไปควบคู่กัน วันจันทร์เราออกจะเราอาจจะออกกำลังกายแบบสร้างกล้ามเนื้อ วันอังคารอาจจะไปออกกำลังกาย ไปเดิน ไปวิ่ง หรือไปปั่นจักรยาน หรือไปว่ายน้ำ ให้สลับกัน ในหนึ่งอาทิตย์ ถ้าเป็นไม่ได้ก็คือสร้างกล้ามเนื้อสักสามวัน cardio อีกสักสามวัน แล้วก็พักหนึ่งวัน โดยส่วนใหญ่ผมก็จะพักวันอาทิตย์ หุ่นดีและสุขภาพดีเนี่ย มันไม่สามารถศัลยกรรมได้ อันนี้ผมผมชอบมากคำนี้ เพราะว่ามันเป็นคำที่เพื่อนผมบอกกับผม มันเป็นเรื่องจริงครับ เราไม่สามารถที่จะกินยาลดน้ำหนัก หรือไปศัลยกรรมกับหุ่นของเราได้ ถึงทำได้มันก็จะทำได้แค่ชั่วคราว แต่การที่เราจะทำให้หุ่นของเราและสุขภาพของเราเนี่ยดีอย่างยั่งยืนเนี่ย มันก็ต้องเกิดจากสามสิ่งประกอบกันคือ หนึ่ง กินดี เราก็คือเราก็ควรจะกิน อของให้หลากหลาย และที่สำคัญคือต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ เราไม่ควรจะกินอาหารแปรรูปเยอะๆ อย่างเช่นไส้กรอกแฮม อันนี้จะทำให้ร่างกายอักเสบ สองคือการออกกำลังกาย อย่างที่ผมบอกไปการออกกำลังกายแบบ cardio กับการสร้างกล้ามเนื้อสำคัญมาก การ cardio จะทำให้ระบบหัวใจปอด ระบบไหลเวียนเลือดของเราแข็งแรง ส่วนการสร้างกล้ามเนื้อจะทำให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายเราแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นขาก้นแขน หรือแกนกลางลำตัวก็ตามเนี่ยแข็งแรง ถ้าท่านสังเกตให้ดีเนี่ยคนสูงอายุเนี่ยนอกจากกล้ามเนื้อจะลดลงแล้วเนี่ยอุบัติเหตุที่จะเกิดกับคนสูงอายุมากๆก็คือเรื่องอะไรครับ ก็คือการการล้ม เพราะว่าอะไรทำไมถึงตอนสมัยเด็กไม่ล้ม แต่พอโตหรือแก่มีอายุมากขึ้นถึงล้มง่าย เพราะมันกล้ามเนื้อมันไม่มีนั่นเอง สามคือการนอนหลับพักผ่อนอย่าง มีประสิทธิภาพ การนอนหลับพักผ่อนเนี่ยจะทำให้เราฟื้นฟูร่างกายซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เราใช้พลังงานมาทั้งวันเนี่ยการนอนเนี่ยนอกจากทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูแล้วเนี่ยจิตใจกับสมองเราก็ฟื้นฟูด้วย หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามาฟัง หุ่นดีและสุขภาพดีต้องสร้างด้วยสามสิ่งนะครับ กินดี ออกดี นอนดี หวังว่าทุกท่านจะมีสุขภาพที่ดี ขอบคุณครับ